แน่นอนนี่คือวิดีโอสคริปต์เกี่ยวกับ 2025 Mahindra Thar ฉบับภาษาไทยความยาวประมาณ 2,500 คำ โดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อและมีการแนะนำช่อง Ride Vibe ที่จุดเริ่มต้นพร้อมคำชวนให้กดติดตามในตอนท้าย ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe ที่ที่เรานำเสนอรถเจ๋งๆ และรีวิวสุดมันให้กับคุณทุกสัปดาห์ Mahindra Thar ปี 2025 เป็นรถยนต์ออฟโรดที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดุดันเครื่องยนต์ทรงพลังและฟีเจอร์ใหม่มากมายรถคันนี้พร้อมแล้วที่จะพาคุณออกเดินทางไปในทุกเส้นทางที่คุณจินตนาการไว้ รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Thar เอาไว้แต่เพิ่มเติมรายละเอียดและความสะดวกสบายให้มากขึ้น เพื่อให้เหมาะทั้งสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่และแฟนพันธุ์แท้ของรถออฟโรดรุ่นนี้ เมื่อมองภายนอกคุณจะเห็นได้ว่ารถยังคงรูปลักษณ์ทรงเหลี่ยมที่แข็งแรงตามสไตล์ออฟโรดที่ทุกคนรู้จักและหลงรัก กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูทรงพลังยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่คงความคลาสสิกไว้แต่เพิ่มความสว่างและประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าดูหนาแน่นมีมัดกล้ามเสริมความมั่นใจให้กับตัวรถในทุกสถานการณ์ ด้านข้างของรถมีซุ้มล้อที่กว้างรับกับล้อออฟโรดขนาดใหญ่ เพิ่มการยึดเกาะและความมั่นคงในทุกพื้นผิว เส้นสายของตัวถังดูแข็งแรงพื้นฐานล้อที่ยาวขึ้นเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารมากขึ้น ทั้งยังมีตัวเลือกหลังคาแบบแข็งและแบบเปิด เพื่อให้ผู้ขับขี่เลือกได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอิสระขององค์การขับรถแบบเปิดหลังคา หรือความเงียบและปลอดภัยแบบหลังคาแข็ง ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้ดุดันยิ่งขึ้น ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยมีการติดตั้งยางอะไหล่ไว้บนประตูท้ายเหมือนเดิมแต่ดูแข็งแรงมากขึ้น รวมถึงมีที่ปัดน้ำฝนหลังและระบบฉีดน้ำเพิ่มความสะดวกในเวลาฝนตกหรือเมื่อรถเลอะจากการลุยโคลน การตกแต่งรอบคันดูสะอาดตาและสื่อถึงความพร้อมในการบุกตะลุยเสมอ ในเรื่องของเครื่องยนต์ Thar ปี 2025 มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังถึง 150 แรงม้า และเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรให้กำลังประมาณ 130 แรงม้าทั้ง 2 รุ่นมีระบบเกียร์ให้เลือกทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มระบบที่สามารถลุยได้ทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายหรือโคลน ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อความสบายและทันสมัยมากขึ้น แดชบอร์ดใหม่ใช้วัสดุที่ดูดีและทนทาน ตรงกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ชัดเจนและใช้งานง่ายเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมฟังก์ชันปรับระดับเบาะด้านหน้าเพิ่มระบบทำความร้อน ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขึ้น สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ ในห้องโดยสารยังมีช่องเก็บของหอลายจุด กล่องเก็บของตรงกลางขนาดใหญ่ และพื้นห้องโดยสารเป็นแบบล้างทำความสะอาดได้ เหมาะกับการเดินทางลุยธรรมชาติแบบไม่ต้องกลัวเลอะ จุดชาร์จ USB พอร์ตไฟ 12 โวลต์ และลำโพงที่ทนทานต่อสภาพอากาศช่วยให้การเดินทางสนุกสนานยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Thar ปีนี้มีถุงลมนิรภัยคู่ระบบเบรก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงโครงสร้างตัวถังเสริมความปลอดภัยเมื่อเกิดการพลิกคว่ำ กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่จำกัด Thar รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part-time มีเกียร์ low range สำหรับสถานการณ์สมบุกสมบัน ความสูงใต้ท้องรถมากกว่า 200 มิลลิเมตร ช่วยให้ผ่านสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดาย ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ดูดซับแรงกระแทกได้ดี และยังให้การควบคุมที่มั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระ การขับขี่ของ Thar ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถทั่วไป พวงมาลัยตอบสนองได้ดีการเข้าโค้งหรือการปีนไต่ล้วนให้ความมั่นใจ ระบบเกียร์เปลี่ยนได้อย่างราบรื่น การขับบนถนนลูกรังหรือทางวิบากทำได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย องศาการเข้าและออกเนินสูงมากทำให้สามารถข้ามอุปสรรคขนาดใหญ่ได้โดยไม่ติดท้องรถ ในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน Thar ทำได้ดีขึ้นเครื่องยนต์เบนซินให้อัตราสิ้นเปลืองที่เหมาะสม ขณะที่รุ่นดีเซลประหยัดและมีระยะทางวิ่งที่มากกว่า ถังน้ำมันขนาดใหญ่ช่วยให้ขับขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย เหมาะสำหรับการเดินทางไกลในที่ห่างไกล ผู้ซื้อยังสามารถปรับแต่งรถได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสีตัวถังล้อแม็กดีไซน์กันชนติดตั้งวิน หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ อีกมากมายมาฮินดรายังมีแพ็กเกจอุปกรณ์แต่งรถสำหรับผู้ที่ต้องการความดุดันหรือเพิ่มฟังก์ชันให้กับรถอีกด้วย โดยรวมแล้ว Mahindra Thar ปี 2025 เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งความแรง ความสบายความปลอดภัยและความสามารถในการลุยมันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมทั้งสำหรับคนรักการผจญภัยและผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมือง Thar ก็พร้อมจะไปกับคุณทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Vibe ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถเจ๋งๆ ที่จะมาทุกสัปดาห์